ตัวเนี้ยเป็นส่วนผสมระหว่างไพลี นะครับแล้วก็อีควิน็อกนะผสม ผสานเข้าด้วยกันเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งเนี่ยต้องสี่หนึ่งนะสี่หนึ่งมีราคานะครับนี่ผมรับซื้อนะเหรียญละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะสี่หนึ่งแบบนี้ใครมีรับซื้อนะ เลือกความถี่ที่ห้ากิโลเฮิรตซ์นะซึ่งเครื่องเนี่ยจะเลือกความถี่ได้ สามระดับก็คือห้ากิโลเฮิรตซ์สิบกิโลเฮิรตซ์แล้วก็สิบห้ากิโลเฮิรตซ์นะแต่ถ้าเป็นในโหมด โหมด beach นะครับโหมดชายหาดจะได้แค่แปดกิโลเฮิรตซ์อย่างเดียว แต่หูทองนี่อาจจะได้ไม่ลึกนะเพราะว่ามันเล็กแล้วมันโป่งนะมันบางด้วยเนี่ย เก้าเซนได้แปดเซน โอเคนะได้อยู่ระดับประมาณเก้าเซนติเมตรนะเนี่ย นะตุ่มหูทองเล็กนะประมาณเก้าเซนติเมตร เจ็ดสิบเจ็ดได้นะ เจ็ดสิบเจ็ดนะ เมตรสี่สิบ เมตรสี่สิบก็ยังได้นะ เมตรสี่สิบห้า สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องนักล่าใต้พิภพพบกับผมน้องเบลปีนัทอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้นะฮะผมก็จะพาท่านผู้ชมนะ มารีวิว Air Test ความลึกของเจ้า MINELAB XTERRA PRO นะครับราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท นะซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยเอาลงในเพจในหน้า Facebook แล้วนะรีวิวความลึกแต่ว่าเป็นของจาก ประเทศจีนนะก็เป็นตัวรุ่นเดียวกันนะวันนี้ของได้มาอยู่ในมือผมแล้วแล้ว วันนี้ก็จะ Air Test นะให้ เอฟ ซี และพี่น้องได้รับชมนะว่าความลึกเนี่ย มันลึกแค่ไหนนะฮะซึ่งตัวเนี้ยเป็นส่วนผสมระหว่างไพลี นะครับแล้วก็ Equinox นะผสม ผสานเข้าด้วยกัน นะส่วนการตั้งค่าเนี่ยเดี๋ยวจะไว้ใน อี พี ต่อไปนะฮะแต่ว่า อี พี นี้เรามาดูความลึกกันครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า สิ่งที่จะนำมารีวิวความลึกนี่มีอะไรบ้างไปไปดูกันเลยครับ เราก็มาดูครับสิ่งที่เรานำมารีวิวนะครับวันนี้ก็จะมีนี่ครับอือหือ นี่นะ เป็นรถไถเดินตาม <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้มาวางของเฉยๆนี่ครับ ก็จะมีนะนี่จะมีเหรียญบาทนะฮะเนี่ยมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆดู จะมีเหรียญบาทนะฮะ เหรียญสิบบาทเอ้ยเหรียญห้าบาทนะฮะเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งเนี่ยต้องสี่หนึ่งนะฮะสี่หนึ่งมีราคานะครับนี่ผมรับซื้อนะเหรียญละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะสี่หนึ่งแบบนี้ใครมีรับซื้อนะแล้วก็เหรียญรอห้าตาแผ่นดินนะเป็นเนื้อเงินนี่เป็นแหวนเงินนะฮะนี่ นี่เหรียญบาทคุดปีสิบเจ็ดนะฮะ นี่แหวนทองหนึ่งสลึงแหวนทองสองสลึง นี่ก็จะเป็นตุ้มหูทองนะขนาดเล็กเนี่ยฮะ นี่ซื้อมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะให้ เอฟ ซี ได้รับชมจะมีเต้าปูน นะนี่แล้ว อะไรนะผานไถ นะแล้วก็ผ้าถาด ก็ <laughs> คือถาดนะครับถาด เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะครับว่าความลึก ของวัตถุแต่ละชนิดเนี่ยจะความลึกเท่าไหร่สำหรับโหมดที่ใช้นะวันนี้ก็จะเป็น จะใช้โหมด field นะครับที่เลือกความถี่ที่ห้ากิโลเฮิรตซ์นะซึ่งเครื่องเนี่ยจะเลือกความถี่ได้ สามระดับก็คือห้ากิโลเฮิรตซ์สิบกิโลเฮิรตซ์แล้วก็สิบห้ากิโลเฮิรตซ์นะแต่ถ้าเป็นในโหมด โหมด beach นะครับโหมดชายหาดจะได้แค่แปดกิโลเฮิรตซ์อย่างเดียวแต่ถ้าเป็นโหมด park และโหมด field จะมีสามความถี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู นะครับว่าเราตั้งค่าโหมดไหนนะมาดูนะ นี่เป็นโหมด field หนึ่งนะ field หนึ่งแล้วก็ ความถี่ที่ห้ากิโลเฮิรตซ์นะฮะ speed recovery speed นะ speed จานนะ ตอนนี้เราใช้ speed ที่ recovery speed หนึ่งนะ ตอนนี้อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะเพราะว่าอยู่ใกล้สายไฟแล้วก็เสาส่งสัญญาณโทรศัพท์นะมองเห็นนะอยู่ไกลๆก็ไม่ไกลนะอยู่ใกล้ๆ นะ ทำให้เครื่องเนี่ยอาจจะมีสัญญาณรบกวนบ้างนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวนะครับเมื่อกี้ที่แนะนำสิ่งที่จะรีวิวไปนะลืมชิ้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะ อ่ามีพระเครื่องด้วยเดี๋ยวองค์นี้เลยนะไป เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก ต่างหูทองนะฮะต่างหูทอง ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราหาเนี่ยเราควรใช้ความถี่ที่สิบห้ากิโลเฮิรตซ์นะแต่วันนี้เราจะเอาห้ากิโลเฮิรตซ์รวดนะมาดูกันนะครับ ต่างหูทองนี่อาจจะได้ไม่ลึกนะเพราะว่ามันเล็กแล้วมันโป่งนะมันบางด้วยเนี่ย นะกดจานลงมา โอเค สิบเซนนี้ขาดขาดนะสิบเซนขาดขาด เก้าเซนได้แปดเซน โอเคนะได้อยู่ระดับประมาณเก้าเซนติเมตรนะเนี่ย นะตุ่มหูทองเล็กนะประมาณเก้าเซนติเมตร ต่อไปเรามาดู เหรียญหนึ่งบาทนะนี่เหรียญหนึ่งบาทนะ ยี่สิบสองนี่ขาดขาดละ ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบนี่ติดติดดับดับนะ อ่ะสิบเก้าได้อ่ะสิบเก้านะ ซูมเข้าหน่อยกล้องดูไหม ต่อไปเป็นเหรียญห้านะฮะเหรียญห้าเนี่ย สี่สิบเซนนี้เงียบนะ สามแปดได้ สามเก้า ตีดับดับสี่สิบ สี่สิบไม่ไหว สามสิบแปดได้นะสามสิบแปดเซน ต่อไปครับนี่ เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งเนี่ย นี่ เดี๋ยวดูสิบบาทนะ สี่สิบสี่ สี่สาม สี่สอง สี่สอง สี่สิบได้นะสี่สิบได้ สี่สองได้ สี่สามได้ สี่สี่ไม่ไหวแล้ว สี่สองได้ครับสี่สอง ต่อไป เหรียญบาทคุดนะครับปีสิบเจ็ด เนี่ย ไม่ได้สี่สิบหกไม่ได้ สี่สิบได้ สี่สองยังได้อยู่นะ สี่สี่ไม่ไหว สี่สองได้นะเท่าเหรียญสิบเลยนะ สี่สิบสอง นะครับเป็น เหรียญบาทนะตาแผ่นดินรัชกาลที่ห้า นะ สี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบ สี่สาม สี่สี่ สี่สิบสามได้นะ ได้สี่สิบสามนะครับ ต่อไปนะมาดูแหวนเงินนะแหวนเงิน แหวนเนื้อเงินนะ นี่แหวนวงนี้ผมได้มาจากมาเลเซียนะตอนที่ไปมาเลเซีย สี่สิบนะ สี่สอง สี่สองปิ่มปิ่มนะ สี่สิบชัดนะ นี่สี่สิบสอง สี่สาม สี่สี่ สี่สาม ปิ่มมาก สี่สิบแล้วสี่สิบแบ่งกันได้สี่สิบ แหวนทองหนึ่งสลึงนะแหวนทองหนึ่งสลึง สามสิบแปดได้ สี่สิบ สี่สิบไม่ค่อยไหว นี่สามแปดยังชัดอยู่นะสามแปด ได้สามสิบแปดนะ กองอยู่แถวนี้หมดเลย <laughs> นี่ แหวนทองสองสลึงนะ นี่สี่สิบหกเซนนะ สี่สิบ สี่สิบห้า สี่ห้ายังได้นะ สี่สิบหกไม่ไหว สี่สิบห้าได้นะครับแหวนทองสองสลึง ดูพระเครื่องผม พระเครื่ององค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับแต่ว่าเป็นกรอบเงินนะ พระองค์นี้นะ เนี่ยสี่สิบแปดยังได้นะครับ ห้าสิบยังได้ ห้าสอง ปิมปิมห้าห้า ห้าห้ายังได้นะ ห้าเจ็ด ติดติดตับนะ ได้ที่ห้าสิบห้านะ ห้าสิบเจ็ดไม่ไหวนะ ไปฮะดูพานไทยนะพานไทย พานไทยนะ แปดสิบไม่ไหว มีเจ็ดสิบนะเจ็ดสิบเซน เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปดไม่ไหว เจ็ดสิบห้าปิ่มปิ่มนะเจ็ดสิบห้า นี่เจ็ดสิบ เจ็ดสอง เจ็ดห้า หนึ่งใบนะเจ็ดสิบห้านะ ไปครับดู เต้าปูนนะครับ เรียกว่าแจกันหรือเต้าปูนนี่เต้าปูนนะนี่ข้างในยังมีปูนอยู่นะ เป็นเนื้อสำริดนะฮะ ดูเดี๋ยวดูกันนะ นี่หกสิบนะหกสิบเซนนะเต้าปูนหกสิบเซน เจ็ดสิบห้าเซนนะเต้าปูน แปดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบไม่ไหว เจ็ดสิบห้าได้นะ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดยังได้นะ แปดสิบ ปิ่มปิ่ม เจ็ดสิบเจ็ดได้นะ เจ็ดสิบเจ็ดนะ เดี๋ยวมาดูนะครับ พาถาด ถาดนะถาดบ้านผมเรียกพาถาดนะ ดูครับ เมตรยี่สิบนะ เมตรสามสิบนะ เมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบจะไม่ไหวแล้วอ่าหนึ่งเมตร เมตรยี่สิบ เมตรสามสิบ เมตรสี่สิบ เมตรสี่สิบก็ยังได้นะ เมตรสี่สิบห้า ปิมปิมนะ นี่เมตรสี่สิบ เมตรสี่สิบห้า ได้อยู่เมตรสี่สิบห้าได้นะได้ที่เมตรสี่สิบห้า นะครับ โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับในการตัดสินใจเลือกซื้อเครื่องนะฮะ XTERRA Pro นะครับหากท่านผู้ชมนะสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะทุกรุ่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่น A1MAX XTERRA นะ MINELEB รุ่นต่างๆ QUEST นะครับสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code Line ได้ที่มุมด้านนี้นะครับของจอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับโอ้ อี พี หน้าเรามาดูการตั้งค่านะของเจ้า MINELAB XTERRA Pro นะครับ อี พี นี้นะฮะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
A1MAX ลึกกว่าถูกกว่าราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท A1MAX อัปเกรดจานกันน้ำราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท X5 หาทองระดับนักล่ามืออาชีพราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาท X สิบ Pro ลงน้ำได้ทั้งตัวราคา แปดพันห้าร้อย บาท Q สามสิบ ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แถมตัวชี้เป้ากันน้ำแถมหูฟัง ไพรี ห้าสี่ศูนย์ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท Nox หกร้อย ราคา สองหมื่นห้าพัน บาท Nox แปดร้อย ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท Nox เจ็ดร้อย ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท Nox เก้าร้อย ราคา สี่หมื่นหกพัน บาท Legend ดับเบิลยู เอช พี ราคา สองหมื่นแปดพัน บาท Legend Pack Pro ราคา สามหมื่นสามพัน บาท MINELEB Multicore ลึกสุดใจราคาเพียง เจ็ดหมื่นสองพัน บาท